สวัสดีครับพบกับพวกเรา GemGraphic Studio กันอีกแล้วนะครับ วันนี้พวกเราจะพาทุกคนมารู้จักกับสคริปต์ฟรีที่อยู่ในหน้าต่าง Marketplace Automation App Store ของโปรแกรม Gemlogin กันอีกหนึ่งสคริปต์ฟรีดีๆกันครับ ซึ่งวันนี้เราจะมารีวิวและแนะนำวิธีใช้งานเบื้องต้นของสคริปต์ค้นหาและโต้ตอบกับวิดีโอที่ตรงกับคีย์เวิร์ดบน TikTok แบบอัตโนมัติกันครับ ขั้นตอนแรกให้ทำการเปิดโปรแกรม Gemlogin จากนั้นให้คลิกเมนู Marketplace ด้านซ้ายมือ จะเจอหน้าต่าง Automation App Store ให้คลิกเมนู TikTok ที่แถบด้านบน เลือกสคริปต์ TikTok Video Keyword ในหน้านี้จะมีรายละเอียดเกี่ยวกับสคริปต์รวมถึงคู่มือการใช้งานอย่างละเอียด ต่อไปให้คลิกดาวน์โหลดที่ปุ่มด้านบนขวาของหน้าจอ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จให้คลิกที่เมนูโปรไฟล์ด้านซ้ายมือ จากนั้นให้ทำการเลือกโปรไฟล์สำหรับรันสคริปต์ ต่อไปให้คลิกที่ Automation เลือก Automation Flow ขั้นตอนนี้ให้เลือกสคริปต์ที่เราต้องการรัน ในคลิปนี้จะทำการเลือกสคริปต์ TikTok Video Keyword ด้านล่างจะมีช่องสำหรับกรอกข้อมูลอยู่ทั้งหมด สี่ ช่อง ช่องแรกให้กรอกคีย์เวิร์ดที่ต้องการ ช่องที่ สอง ให้เลือกหากต้องการกดไลค์ ช่องที่ สาม ชื่อ Account ที่ต้องการให้กดไลค์ โดยที่สคริปต์จะเช็คว่าชื่อตรงกับคีย์เวิร์ดหรือไม่ หากไม่ตรงกันสคริปต์จะเลื่อนผ่านและไม่โต้ตอบอะไร ช่องสุดท้ายระบุจำนวนโพสต์ที่ต้องการ เมื่อกรอกข้อมูลเสร็จแล้ว ให้ทำการกดปุ่ม Start โปรแกรมจะทำงานให้อัตโนมัติทันที และเมื่อสคริปต์ทำงานเสร็จสิ้น โปรแกรมจะทำการออกจากเบราว์เซอร์และหยุดการทำงานทันที เรียบร้อยแล้วครับง่ายมากเลยใช่ไหม ลองนำไปใช้งานกันดูนะครับ รับรองว่าการใส่คีย์เวิร์ดเพื่อค้นหาวิดีโอที่ต้องการแบบอัตโนมัติบน TikTok จะง่ายขึ้นเยอะเลย แล้วคลิปหน้าพวกเราจะพาไปดูสคริปต์ฟรีตัวไหนอีกอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเครื่องมือดีๆที่ช่วยให้การทำงานของคุณสะดวกและเร็วขึ้นกว่าเดิม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ